กินแล้วแฟนๆชอบหาคำตอบด้วยตัวของท่านเอง Topline Official Topline Channel จากแดนดินอุบลราชธานีเมืองแห่งดอกบัวงามแม่น้ำสองสี ปีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟทำงามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลามภูมิปัญญาของถิ่นแดนดินอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบลนี่คือถิ่นกำเนิดเกิดขึ้นของราชินีลำซิ่งจากอุบลราชธานี เจ้าของงานเพลงผัวเผลอแล้วเจอกัน มอบความสุขสู่พี่น้องเสียงปรบมือต้อนรับการมาของ หัวหน้าผู้นำทีมงานบัวผันทังโสครับ ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาดอกบัวดอกนี้เดินทางรับใช้พี่น้องมาแล้วทั่วประเทศ ดอกบัวดอกนี้ยังได้การต้อนรับจากพี่น้องแฟนๆดอกบัวดอกนี้มีนามว่า บัวผันน้อยทังโสครับ
ดอกบัวดอกหนึ่งบานมาแล้วหลายปี ดอกบัวดอกนี้ นั้นมีชื่อว่าบัวผัน ได้รับแรงใจ จากแฟนจนปัจจุบัน สาวเด็กอุดมคนนั้นชื่อว่าบัวผัน มาสา แฟน แรงใจ มากเหลือขนาด ดาวสายตารา เป็นมิตรให้ไม่ขาดแคลน กราบขอบพระคุณเจ้าภาพมีเป็นทั่วแดนบ่พันทุกคนงอแง มารอกล่อมแฟน ทั่วแดน อีสาน บัวผันนะโสส สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องลพบุรีด้วยนะคะ สวัสดีกันค่ะ โอ้ บรรยากาศแบบอีสานบ้านเราจริงๆ ขอเสียงพี่น้องชาวอีสานจังหวัดนะคะ พี่น้องอุบลมีบ่อุบลค่ะอุบล อุบลราชธานีมีไหม สิบนิ้วบอกก่อนแต่ละของลาชาบอกไปเลี้ยง อาเป็นกลางถ้าสดไฟซ้ำช่วยจะไม่ดังให้บ่ผ่านยังอยู่ในวงการสาวเดชอุดมการจะมาเด็ดหากินแล้วเต้นอยู่หน้าสาวสารบอกกันเมสหัวใจชื่นบานและเส้นทางกันดานแต่ยังไม่แก่ขอถ้ามีงานถ้ามีใครโซจะเป็นยืนอยู่ทำไมแย่แสกับพ่อกับหนุ่มก็มาสะดองแน่คุณพ่อคุณแม่ได้ความสำราญก็เป็นสาวมาตอนโลกโตมาช่วยพยุงรักคนอีสานมาเชื่อมาปานอีกไม่นานนานขอเป็นลูกเป็นหลานต่อจากนี้ ดอกบัวดอกนี้ให้มันมาสม โอ้ ดอกบัวดอกนี้ให้เป็นประสบการณ์ที่เจอของป้าทุกคนละสงสัยเชื่อว่าพันที่ไม่กล้าใจขอแฟนๆได้เป็นอย่างที่รักอย่าตัดไปเปลี่ยนที่ใจดา เอามาชีวาให้มีความหวังรวมใจกันเถิดให้เกิดพลัง รักบ่พันอีกครั้ง ให้พันดังเหมือนเดิม ดอกบัวดอกเงิน บานอยู่ใน สีแสงสาวผักนาแสงประกาศตายต้องการอยากมอง อย่าเหือดอย่าอายน้ำใจ จากแฟนทุกคนแรงใจจากแฟนช่วยดอนให้บ่พันนั้นบานนิรันดร์ บัวพันขอเป็นดอกบัวกลางใจ ขอเป็นได้ เป็นแรงใจไป ตลอดกาล ความรักจากแฟนชั่วนั้นช่ว เป็นรางวัลให้กับหมอลำบัวผันมาวิวา แต่ เช้าโอ้ยนะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เสียคนด้วยนะคะบัวผันนโสสวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่น้องลพบุรีด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทุกๆคนด้วยแรงใจแรงเชียร์วันนี้นะคะ มาวันนี้มาแบบรับเชิญนะคะขอบคุณด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะถือว่านะคะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะปีละครั้งขอบคุณพี่น้องลพบุรีด้วยนะคะขอบคุณนะคะพุทธบาทนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องชาวอีสาน เขาบอกไทยบ่ค่อยแข็งแรงของเจ็บกกลิ้น บอกเล่าเนาะ เมื่อวันยันดอกพระเจ้าอีหามือเอ้ยกูดัดจริตที่นอกพระศิวา พอดีบัวเป็นคนไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยกกลิ้นมันแข็งนะคะ ก็เลยว่าไทยไม่แข็งแรงกินแต่ข้าวเหนียวไม่เคยกินข้าวเจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ก็สวยค่ะแอคชั่นยิ้มค่ะแม่